เมืองหรือไม่การเมืองหรือเรื่องของใครผมไม่รู้ ผมรู้อย่างเดียวว่ามีผู้ต้องหาตามหมายจับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วผมก็กำลังไปจับอ่านหมายเรียบร้อยแจ้งสิทธิ์เรียบร้อยแล้วกำลังจับกุมอยู่แค่นั้นเองผมไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้
ตามที่เขากล่าวอ้างเราไม่ได้เกี่ยวข้องเลยใช่ไหมพี่
ผมไม่รู้ไม่รู้อ้างใครก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องของความตำรวจต้องมีหน้าที่ความดีเพื่อโอ้โหฟังมาให้เด็กแล้วผมอ่ะ นะเด็กโรงเรียนในร้อยผมก็สอนมานะ ก็โดน
เขาบอกว่าถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่าถูกเบรกอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ผมฟังในโรงแรมมารอบแล้วผมนั่งเลยนะในโรงแรมอ่ะนั่งอ่ะฟังพี่เขาพูดนี่เขาจะพูดยังไงก็สอนเหมือนกัน ไม่รู้สอนผมหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าให้ผมสอนบ้างไหมล่ะผมสอนเก่งนะผมบอกไว้เลย นะฮะ
คือผู้การคือเราไม่ได้มีใบสั่งอะไรก็คือจับตามหมาย
ก็ ไม่ มีแรงสิ้น ไม่มี
ไม่ได้ไปเบรกอะไรมีหมายก็ไปจับ
จับ คนไหนกระทำความผิดนะครับมีหมายจับซึ่งศาลออกให้เรียบร้อยนะครับผมก็ไปจับแค่นั้นเอง นะจับกุมเพราะผมมีเป็นตำรวจนะผมแค่นั้น
แต่เขาจะฟ้องร้องกลับก็ปล่อยไว้หน้าที่อย่างนั้น
ผมทำตามหน้าที่ของผม หน้าที่ของผมไม่จับถ้าผมไม่จับจะให้ยามจับเหรอ
แต่คนนี้หลักฐานที่เขาว่าเนี่ยเขาบอกว่า
ก็เป็นเรื่องการต่อสู้กันถูกไหม เป็นการต่อสู้กันว่าออกหมายจับชอบไม่ชอบหรือว่าขั้นตอนเป็นยังไงก็เป็นเรื่อง ของขั้นตอนของการสอบสวน นะมันต้องมีอะไรเยอะหมายความว่านัดแล้วทำไมไม่มาเลยอันนี้มันเกี่ยวกับผมไหมล่ะ ไม่เกี่ยวกับผม ฮะ
ผู้การเขาบอกว่าหมายมันออกวันที่ 10เขาบอกว่าทำไมไม่โทรหาเขาหรือจะได้มามอบตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยกเลิกขั้นตอน
เคยมีผมไม่เคยเรียนมานะหมายจับออกนี่เอ้ยมามอบตัวนี่ผมไม่เคยเรียนมาอย่างนี้นะ ผมเรียนมาไปตามจับมาให้ได้ผมเรียนมาอย่างนี้นะ ถ้าคุณมีหมายจับคุณตำรวจโทรมาคุณจะอยู่ให้จับไหมล่ะ ใช่ไหม นะ ถึงจะอยู่ให้จับแต่ว่าหลักฐานบางอย่างก็ต้องหายไป ถูกไหมเพราะผมไม่เคยเรียนมางั้น นะฮะที่ทำงานมาก็เป็นแบบนี้ นะครับ
แล้ว ส่วน
ก็ยัง
7ท่านน่ะ
ได้ไปแล้ว4
มี7ท่าน
น่าจะได้ไปอีกหนึ่ง นะอีกหนึ่ง แล้วก็2ตัวกำลังตามอยู่เดี๋ยวก็มาหมดแหละ
ครับ
นะครับ
มีคนไทยทั้งหมด 7 ต่างประเทศ4
คนไทย 7
ไอ้11ท่านเนี่ยมันเป็นฝ่ายเดียวหรือว่ามันเป็น2ฝ่าย
ขณะเกิดเหตุเนี่ยนะ
ครับ
ขณะเกิดเหตุเนี่ยผมไม่รู้ ว่าเขาจับกันมายังไง ปี64มั้ง
แต่รายงานการสืบสวนของท่านเนี่ยมันต้องมีพื้นว่าโจรเป็นยังไงคนร้ายเป็นยังไง
รายงาน ไม่มีรายงานการสืบสวนผมคือผู้ต้องหาอยู่ที่ไหน มีแค่นั้นเอง นะ มีแค่นั้นรายงานสืบสวนผมแค่ว่าผู้ต้องหาอยู่ที่ไหน นะหนีไปอยู่ตรงไหน เพราะไม่จำเป็นต้องไปออกหมายจับเพิ่ม ถูกไหม นะฮะ
ยึดหมายศาลเป็นหลักใช่ไหมพี่
ยึดหมายศาลเป็นหลักศาลบอกจับผมก็จับ โอเคไหม นะครับ ครับ
ต่างชาติสองคน
ยังไม่ได้
หมายถึงว่าไม่ได้ทั้งคู่เลย
ออกไปแล้วก็ยังไม่เข้ามาเลย
ทั้งคู่เลย
มีเข้ามาคนนะเดี๋ยวกำลังจะจับอยู่
เป็นลูอิสไหม
ผมไม่รู้จักคุณลุยส์เลยนะ
ที่ได้
รู้จักแต่คาร์ลุยส์นักวิ่งอ่ะรู้จัก
ที่เห็นไหมผู้เสียหายพวกนี้มัน
ก็วันนี้เป็นการจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับซึ่งเป็นหมายที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยออกมาเมื่อวันที่10พฤศจิกายนนะครับ ออกมาทั้งหมดเนี่ย11หมายครับวันนี้เราจับได้ตอนนี้4หมาย4หมายส่วนอีก7หมายเนี่ย หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว2ครับ เข้ามาแล้ว1อีกคนหนึ่งก็ยังหาตัวไม่เจอซึ่งเป็นคนต่างชาตินะครับ ส่วนอีก7คนที่เป็นคนไทยเนี่ยตอนนี้เราจับไปแล้ว4นะครับจับมาแล้ว4คนครับก็เป็น เรื่อง คือผมจับตามหมายจับ ของศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับที่ลงวันที่10ส่วนเรื่องเก่านั้นปี64หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมไม่จับตามนั้นผมจับตามหมายจับนี้นะครับแต่ที่รู้มาก็คือว่า มีการมอบตัวแล้วนะครับแล้วก็ มีการนัดไปฟ้อง แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าไม่มาตามนัดหรือไม่มาตามของอัยการ หรือมีปัญหาอะไรกันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าอัยการก็เลยบอกว่าสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ย เอาตัวฟ้อง แล้วก็ให้ไปขอหมายจับใหม่นะครับส่วนก็ไปขอหมายจับใหม่มานะครับก็ทำการจับกุมวันนี้ครับแค่นี้
สำหรับนายสันธนะเนี่ยอยู่ใน1 ใน 4ที่มีการจับกุมได้
ใช่ครับ
จาก10 11ใช่ไหม
11คนครับ
ณวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่มีการจับ4 ในฐานความผิดอะไรที่ตำรวจจับ
ครับ ก็เป็นเอาผิดข้อหาเดิมนะก็ไปออกหมายจับข้อหาเดิมนะครับข้อหาค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ ร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรร่วมกันเรียกค่าไถ่ ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้ทำการหรือไม่ทำการใดๆ นะครับ หรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยให้เกิดความกลัว ว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตเสรีภาพในร่างกายชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของ ผู้ถูกข่มขืนใจนั้น หรือโดยใช้ความรุนแรง จนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นไม่ว่าจะทำการนั้นหรือจำนนต่อสิ่งนั้นโดยมีอาวุธ ร่วมกระทำด้วยกันตั้งแต่5 คนขึ้นไปโดยอ้างอำนาจ อ้างยี่หรือซ่องโจร ไม่ว่าอ้างยี่หรือซ่องโจรนั้นจะมีอยู่หรือไม่ ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขัง ผู้อื่นหรือทำการด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันมีอาวุธปืนในครอบครองโดยอนุญาตและร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวในเมืองหมู่บ้านสาธารณะโดยไม่เห็นควรนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นข้อหาเก่า ของเมื่อปี64นะครับที่โดนแจ้งข้อหาไปแล้วแต่ว่าอัยการนัดให้ไปฟ้อง ไม่ยอมไป นะครับ
ก็เหมือนหนีหมายศาลใช่ไหมครับพี่หนีศาล
ไม่ยอมไป ก็ยังไม่ถึงขั้นตอนศาลอัยการนะฟ้องอัยการก็เลยเลิกสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยไปขอหมายจับเพื่อเอาตรงไปฟ้องผมก็จับตามหมายจับแค่นั้น ผมจับตามหมายจับแค่นั้น
สรุปอย่างนี้ได้ไหมผู้การ ว่าอยู่ในชั้นพนักงานอัยการแต่พนักงานสอบสวนกำลังนำตัวไปให้อัยการแต่คุณสันธนะไม่ไปตามคำสั่งอัยการ
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะนะเพราะผมไม่อยู่ในขั้นตอนการสอบสวน ผมเนี่ยอยู่ในฐานะของผู้จับกุมท่านเอง ตอนนั้นการสอบสวนจะอยู่ขั้นตอนของเอาตัวไปหาอัยการหรือยังหรือว่ายังไม่ส่งตัวเพราะว่าไม่มาตามนัดของพนักงานสอบสวน อันนี้เนี่ยต้องถามพนักงานสอบสวน นะฮะ ผมจับอย่างเดียว
การจับกลุ่มวันนี้มีการขัดขืนหรืออะไรไหมครับตอนขึ้นไปจับกลุ่มอะไร
นิดหน่อยนะครับ
ครับ เขามีอ้างว่าอะไรไหมครับตอนเข้าจับกลุ่มเขามีพูดว่าไงไหมครับ
ก็โดนด่าก่อน ก็ไม่เป็นไรพี่สอนน้อง นะฮะแต่ผมทำตามหน้าที่อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่
พบอะไรบ้างครับที่ห้องตอนไปจับ
มีอะไร ก็พบตัวเขานะครับตัวเขาแล้วก็ ตัวของลูกน้อง เช็คหมดแล้วไม่มีหมายจับมีแค่4คนมีในนั้นมี3คนแล้วเราไปมาอีกตัวได้ไปที่ไหนบางมดใช่ไหม เฮ้ยสุปการอีกคนเป็น4คนนะครับ
มีอาวุธมีอะไรบ้างครับ
มี ครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขามีพกแล้วมาลงจังหวัดที่ทองหล่อเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบต่อ
เป็นปืนเลยฮะ
ปืนนะ
กี่กระบอกครับ
ปืน2 กระบอกนะแต่ว่าปืนมีใบบอกสิทธิ์เราตรวจสอบแล้วนะครับแต่ว่าเขามีการมาลงประจำวันเขาบอกว่าเขาพิพากษาศาล อะไรฎีกาให้เขาพกได้อะไรเพราะว่าเขา กับพี่เขาอ้างไปนะครับเขาอ้างไปนะครับก็เป็นเรื่องของ
ในส่วนคำกล่าวอ้างที่เขาบอกเจ้าหน้าที่กลั่นแกล้ง เขาอยู่ระหว่างการ
จะเปิดไหม
ทำเรื่องอุทธรณ์ให้
เปิดดูได้
อันนี้เป็นภรรยา
อัยการ
ภรรยา
เปิดได้จะเปิดดูไหมคะแถลงร่วมไหมคะ
เรื่อง งั้น
แถลงร่วมเลยไหม
อะไรนะ เชิญนะก็เดี๋ยวให้ผมไม่มีอะไรผมจับตามหมายจับแค่นั้นเอง
แถลงร่วมเลยไหมคะอ้อมไปฝั่งนู้นได้เลยค่ะ
อะไรนะ เชิญนะเชิญเดี๋ยว
อย่า
พี่มาทางนี้ได้
การ
พี่เพนนี้ได้ไหมไปตรงนี้เลย
เลยค่ะ รบกวนเพราะว่ากล้องอยู่ตรงนู้นหมดเลย
ไม่ใช่ไม่กล้านะแต่ขอเวลา
อ้าว
เอ้า
ตอนนี้ทางผู้การเนี่ยเขากำลังชี้แจงกับสื่อมวลชนแต่คุณผู้หญิงจะพูดหรือว่าจะไม่พูดจะยังไงกันมันจะได้ไม่สับสน
เชิญเลยครับ
ถ้าจะพูดเชิญตรงนู้นเลยให้เขาพูดให้จบแต่
ถ้าจะพูด
ผมไม่มีอะไร
เพียงแต่จะบอกว่าอยากจะบอกเขาบอกว่าการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นข้าราชการ คุณต้องตระหนักถึงความเที่ยงธรรม ความถูกต้องและยุติธรรมเพราะมันทำให้บ้านเมืองนี้ อยู่บนความถูกต้องณเวลานี้ตำรวจยังเน่าไม่พอหรอ คุณต้องรู้ตัวดีว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่
อันไหนตัวนั้นทั้งสองตัวเลยพี่
ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชน
ถามไม่ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนค่ะประชาชนทั้งประเทศค่ะ
ไว้ด้วยนะ ผม
คุณต้องทำเพื่อประชาชนทั้งประเทศไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มคน กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนักการเมืองคนใดคนหนึ่งหรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง คุณอยากเป็นขี้ข้ารับใช้คุณเป็นข้าราชการของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัว คุณต้องทำให้ประเทศนี้อยู่บนความถูกต้อง ไม่ใช่ทำให้บิดเบี้ยวระบบ
คุณผู้หญิงจ๋า ด้วยความเคารพ ผมกำลังคุณท่านผู้การ
ไม่มีอะไรผมไม่อยู่ผมจับตามหมายจับศาลแค่นั้นเอง
พี่โอนไม่เป็นไร
เออ
แค่นั้นผมจับตามหมายจับศาล
ดีไม่เป็นไร นี่ไงอยากขู่นี่ไงถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเมื่อเช้าเรายังคุยกันดีๆอยู่เลยว่าเรื่องนี้ แนะนำให้ไปถามลูอิส ลูอิสให้สัมภาษณ์ทาง CNN ไปแล้วแล้วมีเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งโทรไปขอโทษเขา เรื่องนี้ เรื่องมันจบไปแล้วแล้วพวกคุณไปขุดเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งที่เรื่องไม่เป็นเรื่องคุณต้องการจะหาเรื่องคุณสันธนะ แต่ สาเหตุอะไรที่คุณจะมาทำเรื่องอย่างนี้ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา คนที่จะรู้นะ ให้ไปถามจักรภพภูริเดช แล้วก็มีช่วงหนึ่ง บิ๊กโจ๊กใช่ไหม คดีตลาดใหม่ดอนเมืองใช่ไหม นักการเมืองใช่ไหมไม่ยอมจบใช่ไหม ดิฉันไม่ได้ขู่นะคะแต่ดิฉันอยากจะให้เจ้าหน้าที่รัฐทำงานด้วยความ
ไม่มีอะไรคุณจะไม่มีอะไรผมไหม ไม่มีอะไร
ยุติธรรม
เดี๋ยวอยากจะคุยกับผู้การ
ถูกต้อง
ผมไม่รู้ผมจับตามหมายจับศาลเท่านั้นเองครับแค่นั้นเองผมไม่มีอะไรเรื่องอื่นผมไม่มีอะไรเลย จับตามหมายจับศาล
เอาข้าวมาให้รองต่อ
ข้าวอะไรนะพี่
ข้าวกะเพราไก่ ไข่ดาวครับ
เมนูโปรดหรือเปล่าครับ
เมนู ร้านของบางมัดเองครับผม ข้าวต้ม4,000 ล้านครับ
บางมัดเอามาฝาก
มาฝาก
บางมัดนอกจากข้าวแล้วฝากบอกอะไรไหม ฝากให้กำลังใจอะไรไหม
ก็บอกว่า ก็เอามาด้วยกลัวหิวข้าวครับไม่มีอะไร ว่า
ได้มีฝาก บางมัดได้มีฝากข้อความหรือว่า
พี่ขอชูที่พี่ขอที่ นิ่งไว้นิ่งไว้ ครับผม มาฝากด้วยใจครับนี่ข้าวน้ำจาก ของบางมัดครับขวด ร้านค้าพวกข้าวข้าว
นอกจากฝากข้าวแล้วบางมัดฝากข้อความอะไรมาไหมครับพี่ นอกจากข้าวแล้วฝากบอกอะไรด้วยไหมครับ
ไม่มีอะไรครับเขาบอกว่าเขาหิวข้าวมา โดนจับแต่เมื่อคืน
ทำไมสองกล่องอ่ะอีกกล่องของใครอ่ะ
ฮะสองกล่องอ่ะ พวกกินเบิ้ลให้เขากินเบิ้ลให้
ไอ้อิ่ม
ให้ไม่อิ่มนะเพื่อ ประกันตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แค่นั้นเอง แค่นี้ครับ
ครับ
ครับ
แล้วสาเหตุที่คุณสันธนะเนี่ยเรื่องอ่ะมันจบไปแล้ว มีเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะโทรไปขอโทษเขาแล้ว ลูอิสอ่ะไปให้สัมภาษณ์ CNN นะ เจ้าหน้าที่รัฐที่ทำผิดพลาดอ่ะก็โทรไปขอโทษเขาแล้ว แล้วมีใครบางคน ไปเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ย มาให้เป็นเรื่อง เพราะว่าคุณสันธนะไปแตะพรรคการเมืองบางพรรค ร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐบางคน เนาะไปดูสิคะว่าคุณสันธนะเปิดแผลพรรคไหนพรรคแรก แล้วมันเกี่ยวข้องอะไร เกี่ยวกับคนไปเดินเก็บเงินบ่อนที่ปอยเปตใช่ไหม เท่านี้ค่ะ
ไม่คุณผู้หญิงอธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่า การที่คุณผู้หญิงมาเรียกร้องครั้งเนี้ย
ไม่ได้เรียกร้อง
แต่มาชี้แจง
พี่คิดว่า ประชาชนต้องรับรู้แล้วกัน ไม่พี่ไม่เรียกร้องอะไรค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอบช้ำเนาะคนดี ก็ท้อแท้ที่จะไม่รู้จะทำงานกันยังไงแล้วเนาะไปเถียงกันในกรรมาธิการ พี่ก็คิดว่าพี่ก็นั่งฟังตลอดนะมันยังห่างไกลกว่าความเป็นจริงที่เราจะเคลียร์ประเทศได้อีก มันห่างไกล
หลักฐานเรียกรับเงินหรือเปล่า
มากกว่านั้น
ไม่เอาให้ชัดๆตรงเนี้ย การที่คุณมีหลักฐานเนี่ยคุณกำลัง
เอาไปจะบอกเหมือนเดิมใช่ไหม ทุกคนท่องประโยคเดิมมีหลักฐานเดี๋ยวไปแจ้งหน้าที่รัฐ
กำลังถาม
นี่ขนาดไม่ได้ไปแจ้งหน้าที่ ไปถ้าไปรู้เอกสารที่คุณสันธนะส่งมาตลอด 7 ปีที่ผ่านมานะ มันมากซะมากแล้วก็เอาไปไถเงินกัน กี่ เจ้าหน้าที่รัฐไม่รู้กี่หน่วยงานแล้วอะเอกสารอะมีทั้งหมดส่งไปแล้วอะไรแล้ว ยิ่งส่งก็ยิ่งไถกัน
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับคดีนี้ล่ะ
เรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันไม่เป็นเรื่องคือมันจบไปแล้ว
โอเค
แต่ไปขุดขึ้นมา เพื่อที่จะให้คุณสันธนะเสียหน้า หรือว่าให้ เป็นการเบรกไม่ให้เปิดแผลใครสักคนนึง อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
โดยที่คุณสันธนะมีหลักฐานทีเด็ด
หลักฐานมีมากกว่าหลักฐานอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ไม่คือเราอยากอยู่เงียบๆแต่เนื่องจากว่ามันไปเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง เขาก็เลย มันเรื่องมันจบไปแล้วอะทั้งที่ว่ามันควรจะจบไหมอะ
ไอ้พรรคการเมืองนั้นมันจะมีอำนาจเหนือกฎหมาย มันจะมาสั่งให้ศาลออกหมายจับ หรือว่าตำรวจมาจับคนผิด มันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
คงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ไม่น่า
อย่าทำ
ไม่ได้
อย่าทำเสียงสองเอาที่มันชัด
ๆคือ เอาตรงๆนะต้องยอมรับตรงๆเลยว่าบ้านเราที่มันมาถึงจุดนี้ จะไปโทษตำรวจตำรวจไม่ได้เลวทั้งหมดเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้เลวทั้งหมดถูกไหม แต่ว่า นักการเมืองอ่ะช่วยบอกหน่อยว่าคนไหนเป็นคนดีเอาสักคนหนึ่งช่วยบอกฉันหน่อย
แสดงว่าคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับการเมือง 100% เกี่ยวข้องการเมือง
เกี่ยวข้องการเมืองไหมต้องไปตามดูแล้วเมื่อคุณสันธนะน่ะ Release อะไรออกมาแล้วว่าต่อไปเนี้ยพี่ก็คิดว่ามันถึงเวลาล้างบ้านล้างเมืองหรือเปล่า
แล้ววันนี้มาประกันตัวคุณสันธนะเหรอคะหรือว่า
เดี๋ยวต้องไปประกันที่ศาลแต่พี่จะถามคุณสันธนะว่าจะให้เปิดไหม
คุณพี่ครับขอเชิญเข้าด้านนี้เลยครับ
คุณผู้หญิงเป็น
จำไม่ได้เหรอคราวที่แล้ว7 ปีที่แล้วฉันยังไม่จบคดีเลยเนี่ยจบไปแล้วฟ้องเขากลับแล้วก็ยังก็ฟ้องเขากลับเขาไม่ได้เป็นผบชนแล้วไงก็ร่วมกันอ่ะ
อ๋อ
เขาเป็นภรรยา
โอเค
เหรออ๋อนี่รู้ใช่
ว่ากูไม่รู้